มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อแม่ดอกจันสร้อยทอง
ต่อแม่ดอกจันสร้อยทอง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ขอแม่ดอกจัน
ขอแม่ดอกจัน
สร้อยทอง
สร้อยทอง
ยกโทษ
ยกโทษ
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ทั้งหมดด้วยเธอ
ทั้งหมดด้วยเทอญสาธุ
หมดที่พอสมควรคนนะพอเด้อ
พี่ซิดลูกเจ้าไปใส่
บ่เห็นเลย
เจ้าคือบ่เอิ้นมา
อยู่ในบ้านคนนั้นมันเก็บเป็นใส่เขาเด้ออย่าไปสูนไปเย็นเด้อบ้านคนละทุกคนละนั่นน่ะเด้อบ้านนะ ใจเย็นหมองใดมันดีมันงาม
เราหูจักปานยัง
เออ หม่องใดมันดีมันงามก็ไป ดู สุคติภูมิ
อย่าใส่หลายด้วยหน่อย
ใส่หน่อยก็หอม
อย่าใส่หลายเด้อ เพิ่นสิ
ดีแล้วเออบัดนั้นไปหัวแน่ เป็นลูกเป็นเจ้า
มันจะเป็น